ในผืนป่าดึกดำบรรพ์ ที่คนเฒ่าคนแก่เรียกว่าดงเสือร้องไห้ มีตำนานลี้ลับเล่าขานสืบกันมาว่า ณ ที่แห่งนี้ เคยมีเสือใหญ่ถูกพรานฆ่า แต่ก่อนตาย มันได้พ่นเสียงสะอื้นเป็นครั้งสุดท้ายราวกับร้องไห้ จนสะเทือนใจคนที่พบเห็น บางคนว่า มันคือวิญญาณเสือที่เวียนว่ายตายเกิด และกลายเป็นเสือสมิงอมนุษย์เฝ้าป่ามานับร้อยปี ดงเสือนี้กินคนไม่เลือกหน้า ทั้งพรานทั้งชาวบ้าน ใครเข้าไปมักไม่ได้กลับออกมาอีก แม้แต่หมอผียังต้องตั้งศาลหลีก ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างกลางดง ยกเว้น พระธุดงค์รูปหนึ่ง หลวงพ่อเพียร พระเถระผู้ปฏิบัติเคร่งครัดสายกรรมฐานวัยกว่าเจ็ดสิบปี ผู้ที่มีจิตมั่นดั่งหินผาและเปี่ยมด้วยเมตตา หลังจากผ่านสมาธิขั้นสูง หลวงพ่อได้เห็นนิมิตประหลาดในพรรษานั้น ท่านนิมิตเห็นเสือยืนร้องไห้กลางพงไม้ เสียงคล้ายเสียงมนุษย์ปนความทุกข์ทรมานและอาฆาต ท่านภาวนาตามแล้วกลับปรากฏเสียงแว่วว่า ถ้าไม่ใช่ท่าน ไม่มีใครปลดปล่อยข้าได้ ด้วยความสงสัย และปรารถนาจะช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ติดในวังวนแห่งบาป หลวงพ่อจึงตัดสินใจเข้าสู่ ดงเสือร้องไห้ ที่ที่แม้แต่เสือ ยังร้องไห้ด้วยความอาฆาตแค้นไม่สิ้นสุด ลมเย็นโชยเอ่ยเอ่ยผ่านพงหญ้าสูงที่เอ็นไหวตามแรงธรรมชาติ ราวกับมีบางอย่างกำลังจับจ้อง หลวงพ่อเพียรยืนอยู่หน้าขอบป่า สะพายกลดเล็กๆและลูกประคำไม้จันคล้องคอ เสียงฝีเท้าของวัวเทียมเกวียนเงียบหายไปนานแล้ว เหลือเพียงเสียงนกแว่วมาเป็นระยะระยะ โยมกลับได้เลยไม่ต้องห่วงอาตมา หลวงพ่อหันไปพูดกับชายแก่คนขับเกวียนที่ทำหน้ากังวลใจอย่างชัดเจน หลวงพ่อ ผมขอพูดอีกทีเถอะขอรับ เสียงคนเฒ่าสั่นเล็กน้อย ป่านี้มันไม่เหมือนป่าอื่น เขาเรียกกันว่าดงเสือร้องไห้ ไม่ใช่เพราะมีเสือเยอะนะ แต่เพราะมันไม่ใช่เสือธรรมดานะขอรับหลวงพ่อ หลวงพ่อเพียรยิ้มบางๆ ก่อนตอบกลับด้วยเสียงเย็นและมั่นคง เสียงร้องไห้ของเสือ อาตมาว่า นั่นอาจเป็นเสียงที่รอการปลดปล่อยก็เป็นได้ ชายแก่ไม่กล้าพูดอะไรอีก ได้แต่พนมมือไหว้หลวงพ่อแล้วขับเกวียนหันหลังกลับมันที พงไพรเบื้องหน้าเต็มไปด้วยไม้ใหญ่ขึ้นสลับซับซ้อน เถาวัลย์และรากไม้ขดเป็นปมเหมือนงูตัวใหญ่ หลวงพ่อเพียรก้าวย่างอย่างระมัดระวัง พร้อมกับภาวนาพุทโธไปทุกฝีก้าว ระยะทางจากหมู่บ้านถึงกลางป่าประมาณสามวันเดินเท้า ไม่มีบ้านคน ไม่มีศาลเจ้า มีเพียงป่ากับป่าเท่านั้น ตกเย็นวันแรก หลวงพ่อเลือกพื้นที่ราบใต้ต้นโพใหญ่ริมห้วยน้ำซึม ท่านปักกลดล้างเท้าแล้วนั่งขัดสมาธิ ท่านหลับตาเข้าสมาธิอย่างสงบนิ่ง ยิ่งดึก ความเย็นยิ่งจับกระดูก เสียงนกกลางคืนเริ่มเงียบเสียงจิ้งหรีดเริ่มเบาลง แล้วจู่ๆก็เงียบกริบ พรุบ สายลมแรงกระโชกใส่กลดคล้ายมีอะไรวิ่งผ่าน หลวงพ่อไม่ลืมตาแต่รับรู้ได้ถึงพลังบางอย่าง เสียงฝีเท้าหนักๆเดินรอบเรื่อยๆราวกับตรวจสอบ คลื่น คลื่น เสียงคล้ายเสียงลมหายใจของสัตว์ใหญ่ พร้อมกลิ่นสาบสางโชยมาแต่ไกล ทันใดนั้น เสียงคำรามเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังกลด ฮือ ฮือ แต่แฝงด้วยเสียงบางอย่างที่แปลกกว่าคำรามของสัตว์ ซึ่งคล้ายกับเสียงสะอื้น หลวงพ่อเพียรเอื้อมมือช้าๆคว้าลูกประคำพร้อมภาวนาเบาๆนะโมตัสสะภะคะวะโต ทันใดนั้น เสียงคำรามขาดห้วงไปกระทันหัน ราวกับอะไรบางอย่างชะงัก แล้วเงานั้นก็ล่าถอยออกไปช้าๆ รุ่งเช้า หลวงพ่อเพียรลืมตาและลุกออกจากกลดไปตรวจดูรอบบริเวณ ใต้ใบไม้ชื้น มีรอยเท้าเสือชัดเจนขนาดใหญ่มาก ทว่าระยะถัดไปเพียงไม่กี่ก้าว รอยเท้านั้นกลับกลายเป็นรอยเท้าคน ท่านยืนนิ่ง สบจิตพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเบาๆ โยม เจ้าคงยังไม่หลุดจากบ่วงกรรม ถ้าเป็นเสือธรรมดา มันคงกัดอาตมาตายไปแล้ว หลวงพ่อหันกลับไปที่กลด สะพายกลดขึ้นบ่า และก้าวต่อเข้าสู่ดงลึก โดยไม่รู้ว่า ณที่ลึกเข้าไปในป่าข้างหน้า มีเสือสมิงตัวหนึ่งกำลังรอคนที่ใช่มาหามัน รอมานานแสนนานแล้ว ค่ำคืนวันที่สองในดงเสือร้องไห้ ป่าลึกยิ่งขึ้น เงาไม้ยิ่งครึ้มหนา แสงจากตะวันแทบส่องไม่ถึงแม้เป็นยามสาย หลวงพ่อเพียรเดินเท้าเรื่อยไปตามทางสัตว์ ใช้ไม้เท้าปาดเถาวัลย์เบาๆพร้อมภาวนาไม่ขาดจิต สองข้างทางคือเงาไม้ที่ทอดยาวราวกับหลุมดำ เสียงนกร้องแว่วเบาเป็นระยะระยะ ทว่าบางครั้ง ก็คล้ายจะมีเสียงอื่นแทรกมา คล้ายเสียงมนุษย์กระซิบเบาๆตามลม พอถึงช่วงบ่าย หลวงพ่อพบลำห้วยเล็กๆมีศาลเพิงไม้ผุพังตั้งอยู่ริมฝั่ง ท่านหยุดพักใต้ต้นหว้าใหญ่ ห่างจากศาลนั้นราวสามช่วงคนโยนหิน ก่อนจะกางกลดตั้งโก้จิตภาวนา ตกค่ำ ป่าเริ่มนิ่งจนผิดปกติ แม้แต่แมลงกลางคืนยังพากันเงียบเสียง อากาศเย็นจัดจนน้ำค้างเกาะใบไม้หยดลงมาตลอดรอบกลด พรุบ เสียงบางอย่างพุ่งผ่านยอดไม้รวดเร็วและหนักแน่น หลวงพ่อไม่ลืมตาแต่นิ่งฟังอยู่ในสมาธิ เอก เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากริมศาลไม้ เป็นเสียงผู้หญิง ปนเสียงสั่นเครือเหมือนหวาดกลัวบางอย่าง ทว่าหลวงพ่อยังนั่งสงบไม่ขยับ ใครอยู่ที่นั่น เสียงของหลวงพ่อเพียรดังขึ้นเบาๆท่ามกลางความมืด ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงสะอื้นยังคงอยู่ และแล้ว แกก แกก เสียงฝีเท้าหนักคล้ายสัตว์ใหญ่เดินวนรอบกฏอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชัดเจน มันไม่ได้เดินสี่ขา เสียงเท้าสองขา เดินลากไปมาเหมือนคนที่แบกอะไรไว้บนหลัง กลิ่นคาวเลือดโชยมาเบาๆ หลวงพ่อเพียรเปิดตามองผ่านม่านกฏ เห็นเงาดำร่างหนึ่งยืนพิงต้นไม้ ร่างนั้นสูงใหญ่ มือทั้งสองข้างมีกรงเล็บยาว แต่ใบหน้าเป็นเงามืดที่ไม่มีดวงตา มีเพียงแสงสะท้อนจากเขี้ยวแหลมขาวสองคู่ มันไม่ได้ขยับ แต่มองตรงมาที่หลวงพ่อ หลวงพ่อเพียรหลับตาลงอีกครั้งกำลูกประคำแน่น และเริ่มบริกรรมคาถาแผ่เมตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีกรรมจองจำ จงได้พบแสงแห่งธรรมเถิดอย่าได้ผูกเวรต่อไปอีกเลย เงาดำสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆล่าถอยเข้าไปในความมืด พร้อมเสียงคำรามต่ำในลำคอ ที่แฝงความเจ็บปวดคล้ายจะร้องไห้ ฮือ ฮือ เช้าวันถัดมา ใต้ต้นไม้ที่ร่างนั้นเคยยืน หลวงพ่อเพียรพบเพียงเศษเล็บสัตว์ขนาดใหญ่ เสียบจมอยู่ในรากไม้ พร้อมหยดเลือดจางๆสีดำคล้ำ หลวงพ่อพึมพำเบาๆขณะมองรอยเท้าที่จางหาย โยม เจ้าคงไม่อยากฆ่าใครอีกแล้วใช่ไหม ในดงเสือร้องไห้วันที่สาม ฟ้าตอนสายยังสลัวเหมือนย่ำรุ่ง ความอับชื้นเกาะทุกหย่อมหญ้า ยิ่งเดินลึกเข้าไปกลิ่นเน่ากลิ่นเปื่อยยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนของตายคาแดดแต่ไม่เห็นซากอะไรเลย หลวงพ่อเพียรยังคงก้าวเท้าช้าๆภาวนาพุทโธต่อเนื่อง ใจมั่นคงดุจหินผาไม่ไหวเอนตามสิ่งที่มากระทบ ช่วงเย็นของวัน ท่านเดินมาถึงลานดินโล่งกลางดง ซึ่งไม่น่าจะมีอยู่จริงในป่าธรรมชาติแบบนี้ ที่กลางลาน มีกระท่อมไม้ผุพังหลังหนึ่งตั้งอยู่ ชายคาแหว่งหลังคารั่วและประตูเปิดอา เผยให้เห็นความว่างเปล่าด้านใน หลวงพ่อหยุดยืนพิจารณา สถานที่แบบนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ต้องเคยมีคนอยู่ หรือไม่ก็ เคยเป็นที่ซ่อนของบางสิ่ง ท่านเดินเข้าไปช้าๆ กลิ่นสาบคาวเก่าผสมกลิ่นไม้ผุอบอวนเต็มกระท่อม พื้นกระท่อมเต็มไปด้วยรอยข่วนของกรงเล็บขนาดใหญ่ ผนังไม้บางแผ่นเหมือนถูกงัดออกจากด้านใน ราวกับมีบางสิ่งพยายามหลุดออกมา กลางห้อง หลวงพ่อพบผ้าเหลืองเก่าๆผืนหนึ่งกองอยู่บนพื้น เต็มไปด้วยรอยเลือดแห้งติดฝุ่นดิน และแผ่นไม้สลักยันต์สีจางๆวางซ้อนอยู่ข้างกัน ท่านหยิบขึ้นมา พร้อมกับภาพในใจที่ลั่นวาบขึ้นมาเองโดยไม่ตั้งใจ นิมิตแล่นผ่านจิตหลวงพ่อทันที ภาพของพระหนุ่มผู้หนึ่งนั่งกรรมฐานอยู่กลางกระท่อมนี้ รอบตัวคือเสียงคำรามคำรณะของสัตว์ร้าย ก่อนที่เงาดำขนาดใหญ่จะกระโจนเข้ามาในกฎ เสียงกรีดร้องดังลั่นกลางพงไม้ เลือดกระเซ็นลงผ้าเหลือง และเงานั้นเปลี่ยนร่างจากเสือใหญ่ กลายเป็นชายหนุ่มหน้าตานิ่งเย็นดวงตาแดงก่ำ สวมสบงของพระที่มันเพิ่งฆ่า เจ้ามาเพื่อฆ่าข้า แต่จิตเจ้ายังไม่มั่นพอ ข้าจึงฆ่าเจ้าก่อน หลวงพ่อเพียรลืมตาขึ้นร่างยังนิ่งสงบ แต่มือที่จับผ้าเหลืองแน่นขึ้นเล็กน้อย เสือสมิง เคยเป็นคน และฆ่าพระที่มาธุดงค์ก่อนหน้า ตกกลางคืน หลวงพ่อไม่กางกลดแต่ปักจิตนั่งสมาธิกลางลานดินหน้ากระท่อม รอบตัวไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงลมไม่มีแม้แต่กลิ่นดิน มีเพียงเงาเสือที่เดินวนรอบๆอย่างเงียบเชียบ และเสียงกระซิบเบาๆแว่วมาตามลม ท่านไม่เหมือนพวกมัน ท่านมีแสง หลวงพ่อภาวนาช้าๆดวงจิตมั่นไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย เสียงกระซิบนั้นเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะตามด้วยเสียงร้องไห้ของเสืออีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงคำราม แต่เป็นเสียงสะอื้นแผ่วเบา เหมือนเสียงของมนุษย์ที่ติดอยู่ในร่างเสือ รุ่งเช้าวันที่สี่ในดงเสือร้องไห้ แดดส่องผ่านยอดไม้พอให้เห็นรอยทางเก่าๆมุ่งสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หลวงพ่อเพียรเดินต่ออย่างมั่นคง แม้จะรู้ว่าทางข้างหน้าคือรังของวิญญาณที่ฆ่าคนมาแล้วนับไม่ถ้วน สองข้างทางมีรอยเท้าเสือใหญ่เป็นระยะ แต่ทุกก้าวที่เหยียบลงไปกลับไร้เสียงคำรามใดๆ มีเพียงความเงียบปนเย็นเยือกอย่างผิดธรรมชาติ เย็นวันนั้น ท่านมาถึงเนินเขาเล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีหินสามก้อนตั้งซ้อนกันราวกับเป็นเจดีย์ธรรมชาติ บนพื้นมีรอยข่วนและคราบเลือดแห้งเก่าจนเกือบกลายเป็นสีดำฝังดิน หลวงพ่อเพียรนั่งลงใต้ต้นไม้ มือกำลูกประคำเบาๆและกล่าวด้วยเสียงเรียบ โยมจะมาหาอาตมาหรือเปล่า เงียบ แต่ในวูบเดียว ลมแรงจากด้านหลังพัดมาอย่างไม่มีสาเหตุ เงาดำขนาดใหญ่ปรากฏตรงริมป่า เงาสะท้อนจากแสงแดดยามเย็นเผยให้เห็นดวงตาคู่หนึ่ง เป็นดวงตาของมนุษย์ หลวงพ่อไม่ได้ลุกหนีไม่ได้ไหวติงแม้แต่น้อย ท่านเพียงพนมมือขึ้น แล้วกล่าวเสียงเรียบ โยมเคยเป็นคนมาก่อนใช่ไหม เงานั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาในภาษามนุษย์ เสียงทุ้มต่ำลึกและสั่นคล้ายคนที่ลืมวิธีพูดไปนานแสนนาน ข้าเคยมีชื่อ แต่ไม่มีใครเรียกข้าอีกแล้ว เขาเรียกข้าว่ามัน เรียกข้าว่าผีเสือ ไม่ใช่คน ข้ากลายเป็นแบบนี้เพราะเลือดความแค้น และเวรกรรมที่ผูกไว้ หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ โยมยังเจ็บปวดอยู่หรือไม่ ไม่ใช่แค่เจ็บ ข้าถูกกักไว้ ตื่นเมื่อพระมา หลับเมื่อคนออกไป ข้าไม่อยากฆ่า แต่เมื่อกลิ่นเลือดลอยมา ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้ หลวงพ่อเพียรกล่าวต่อด้วยความเมตตา กรรมมันแน่นหนา แต่ไม่ได้หมายความว่าปลดไม่ได้ โยมอาจติดในห้วงกรรมแต่ยังไม่สายที่จะขออโหสิ ทันใดนั้นเงาเสือกระโจนเข้าหา หลวงพ่อยังนิ่ง สวดบทเมตตาอัปมัญญาดังกังวาน แสงสว่างบางเบาแผ่จากร่างท่านออกไปรอบตัว เงานั้นชะงักกลางอากาศก่อนจะถึงตัวหลวงพ่อ เงาเสือแปรเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์ชายหนุ่ม หน้าตาหล่อเหลาแต่เศร้าหมอง เสื้อผ้าขาดวิ่น ดวงตาแดงช้ำเหมือนคนที่ร้องไห้มาเป็นร้อยปี เขาทรุดลงกับพื้นก่อนจะก้มหน้าร้องไห้ ข้าไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว ช่วยข้าด้วย เช้าวันที่ห้า หลังจากร่างเสือสมิงคืนเป็นชายหนุ่มที่เปลือยเปล่าและอ่อนแรง หลวงพ่อเพียรได้ห่มจีวรบางส่วนคลุมให้ ก่อนนำไปพักใกล้ลำห้วยเล็กใต้ร่มไม้ ร่างนั้นนอนแน่นิ่งเหมือนหลับลึก ไม่ตื่นขึ้นอีกเลย หลวงพ่อเพียรภาวนาเฝ้าอยู่ข้างกาย ทว่าจิตกลับสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ล้อมรอบพื้นที่นี้ไว้ มันไม่ใช่แค่พลังของสัตว์หรือจิตวิญญาณเร่ร่อน แต่มันคือ ของ ของบางอย่างที่เป็นอาถรรพ์ ใกล้เที่ยง ขณะที่หลวงพ่อเดินรอบพื้นที่เพื่อสำรวจใต้พุ่มไม้ริมห้วย ท่านพบหินรูปหัวกะโหลกวางทับเศษผ้าดำและเถาวัลย์แห้งมัดไขว้กันไว้ ในทันทีที่มองเห็นนั้น ภาพนิมิตก็แล่นวาบเข้าจิตอีกครั้ง ภาพในนิมิต มีชายชราหน้าตาหน้าเกรงขามแต่งกายคล้ายพรานป่า ในมือถือกระบอกไม้ไผ่บรรจุของแปลกปลอมและมีตะกรุดดำทึบคล้องคอ เขานั่งอยู่ในกระท่อมกลางดง เบื้องหน้าเขาคือร่างของชายหนุ่มคนเดียวกับที่กลายเป็นเสือสมิง ชายหนุ่มนั้นถูกมัดด้วยเชือกแดง ร่างสะบักสะบอมและมีควันดำลอยวนรอบศีรษะ เสียงพรานชราเปล่งวาจาอาคม เสียงดังฟังไม่ได้สับ ก่อนจะนำเศษผ้าดำพันรอบหัวกะโหลกสัตว์แล้วฝังไว้ใต้ต้นไม้ เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นในนิมิตคือคำพูดของพรานชรานั้น ข้ากักเจ้าด้วยอาคมนี้ เจ้าจะไม่ตาย ไม่อยู่ ไม่พ้นเวร ตราบใดที่หัวกะโหลกนี้ยังฝังอยู่ใต้แผ่นดินดงเสือร้องไห้ หลวงพ่อเพียรสะดุ้งจากนิมิตทันที ดวงตาท่านมั่นคง แต่เริ่มเห็นเส้นทางของกรรมที่โยงกันแน่นเข้าเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่แค่เสือสมิงธรรมดา โยมผู้นั้นถูกจองจำด้วยของไสยดำ วิญญาณจึงเวียนวน แม้จะสำนึกผิดก็หลุดพ้นไม่ได้ หลวงพ่อเพียรทำพิธีถอนของเล็กๆ ด้วยการแผ่เมตตาตั้งจิตกำหนดบทอาคมเบื้องต้น แต่เมื่อท่านเริ่มบริกรรม ลมในป่าก็เปลี่ยนทิศทันที เสียงขู่ต่ำดังแว่วมาจากทิศตะวันตก ลึกเข้าไปในดง เสียงนั้นไม่ใช่ของเสือ ไม่ใช่ของผี แต่คล้ายเสียงคนแก่ที่หัวเราะเบาๆ อย่าเสือกกับเวรของข้า เสียงนั้นแทรกเข้ามาในจิตหลวงพ่อเพียร เพียงครู่เดียว ก่อนจะเงียบไปเหมือนไม่เคยมี หลังจากถอนของบางส่วนใต้ต้นไม้ได้เพียงครึ่งเดียว หลวงพ่อเพียรตัดสินใจจะเดินลึกเข้าไปยังทิศตะวันตก ตามแรงจิตที่รู้สึกว่าต้นตอของวิชามืดยังคงอยู่ ร่างของชายหนุ่มเสือสมิงยังคงนอนนิ่งใต้ร่มไม้ แม้จะไร้สติ แต่ลมหายใจกลับราบเรียบขึ้น แสดงว่าแรงอาถรรพ์เริ่มคลายตัวไปบางส่วนแล้ว ย่างเข้าสู่ช่วงบ่าย ดงเสือร้องไห้เริ่มเผยโฉมที่แท้จริง เงาไม้เคลื่อนไหวเองโดยไม่มีลม เสียงฝีเท้าที่ไม่มีเจ้าของดังขึ้นจากหลายทิศ และบางครั้ง หลวงพ่อเพียรรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามอยู่ห่างออกไปราวสิบเก้า ท่านไม่หวั่น ภาวนาพุทโธทุกย่างก้าว ใจตั้งมั่นเหมือนภูเขาไม่ไหวเอนตามภาพลวง กระทั่งใกล้พลบค่ำ กลางพงไม้หนาทึบ หลวงพ่อมองเห็นเสาไม้เก่าๆสามต้นปักเรียงกันอยู่กลางลาน เสาเหล่านั้นแต่ละต้นมีผ้าดำพันรอบยอด และมีกระดูกสัตว์เล็กๆแขวนห้อยดังกริ่งทุกครั้งที่ลมพัด ในใจกลางของลาน มีหินตั้งทรงกลมแท่งหนึ่งปักลึกลงไปในพื้นดิน มองเผินๆคล้ายเสาหลักเมืองโบราณ แต่มันกลับเย็นเยียบและส่งกลิ่นเน่าที่ไม่มีเหตุผล ขณะที่หลวงพ่อเพียรก้าวเข้าไปใกล้ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทันทีจากรอบทิศไม่รู้ทิศทาง หลวงพ่อเพียร ท่านจะมายุ่งกับเวรนี้ทำไม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเสือสมิง แต่เป็นเสียงของชายชราเจือด้วยโทสะและความมั่นใจ เขาผูกเวร เขาฆ่าคน เขาฆ่าสัตว์เขาทำผิดวิธี ข้าก็เพียงแต่ให้มันชดใช้อยู่ในร่างเดิมอยู่ในป่าเดิม จนกว่าโลกจะลืมมันไป หลวงพ่อเพียรหยุดยืนตรงหน้าเสาหิน แล้วกล่าวตอบด้วยเสียงเรียบ โยม ผู้ใดจะลงโทษใครในโลกนี้ย่อมไม่เท่าเวรกรรมของตนเอง แต่การกักวิญญาณไว้ด้วยอาคมมนต์ดำ กลับเป็นการต่อเวรให้ยืดยาวออกไปไม่รู้จบ เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่ลมจะพัดแรงขึ้นอย่างฉับพลัน ฝุ่นใบไม้ และเถาวัลย์แห้งปลิวทั่วลานเสา จากเงาไม้ด้านหลังเสาหิน เงาร่างหนึ่งก้าวออกมาช้าๆ เป็นชายชราผิวดำคล้ำใส่เสื้อพรานเก่าๆขาดรุ่ย ดวงตาข้างขวาบอดสนิท แต่ข้างซ้ายเป็นตาแดงฉานที่แวววาวดั่งตาเสือ ที่คอเขาคล้องตะกรุดดำไว้หลายเส้น และในมือ ถือกระบอกไม้ไผ่ผูกผ้าดำอันเดียวกับในนิมิต ข้าคือพรานแซง ข้าไม่ใช่ผีข้ายังมีชีวิต และข้าจะไม่ให้ใครมาปล่อยมัน ลมพัดแรงขึ้น เมื่อหลวงพ่อเพียรมายืนตรงหน้าพรานแซงผู้ถือกระบอกไม้ไผ่ผูกผ้าดำ สายตาของทั้งสองไม่เพียงแลกเปลี่ยนความเกรงกลัว แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจแน่วแน่ พรานแซงกล่าวด้วยเสียงต่ำแต่ดังก้องในป่า ท่านไม่เข้าใจ ข้ากักวิญญาณมันไว้ไม่ใช่เพื่อความชั่วร้าย แต่เพื่อความยุติธรรม มันคือผู้ทำบาปใหญ่ในป่าแห่งนี้ ถึงเวลาที่มันต้องชดใช้ หลวงพ่อเพียรพนมมืออธิษฐานด้วยบทสวดมนต์เมตตา น้ำเสียงท่านสงบและหนักแน่น ความยุติธรรมที่แท้จริง คือการปลดปล่อยไม่ใช่การจองจำ ท่านพรานแซง จงวางอาคมนี้ลง แล้วปล่อยให้วิญญาณได้ไปสู่สุคติเถิด พรานแซงเผยยิ้มเย็นชา มือขวาอ้าออกเผยให้เห็นตะกรุดดำหลายเส้น สายลมพัดแรงขึ้นจนใบไม้กระจายไปทั่ว พรานแซงตะโกน อย่าหวังจะเอาชนะอาคมของข้า หากท่านอยากปลดปล่อย จงพิสูจน์โดยการเอาชนะของข้าก่อน ทันใดนั้น กระบอกไม้ไผ่ที่พรานแซงถือก็ถูกเขย่า เสียงกริ่งดังออกมาเป็นจังหวะก้องกังวานในป่า ร่างของเสือสมิงปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดง มันคำรามเสียงดัง และพุ่งตรงเข้าหาหลวงพ่อเพียร หลวงพ่อเพียรตั้งสติ รวบรวมพลังเมตตาธรรม สวดมนต์บทอัปปมัญญาให้แผ่ขยายรอบตัว เปลวไฟรอบดวงตาเสือสมิงค่อยๆอ่อนลง เสียงคำรามเงียบลง และร่างเสือสมิงกลับคืนสภาพชายหนุ่มอย่างช้าๆ พรานแซงหน้าซีด มือข้างที่ถือกระบอกไม้ไผ่สั่นไหว หลวงพ่อเพียรเดินเข้าหาเขาเบาๆ พลังอาคมที่ยึดเหนี่ยว หากไม่มีจิตใจที่สงบ ย่อมไม่อาจอยู่ได้ในโลกนี้ พรานแซงคุกเข่าลง น้ำตาไหลรินจากตาข้างที่ยังมองเห็น ข้ายอมแพ้ ขออโหสิ หลังจากพรานแซงยอมแพ้และวางอาคมลง หลวงพ่อเพียรนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ เรียกชายหนุ่มผู้เคยเป็นเสือสมิงให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ชายหนุ่มนั้นชื่อคำปัน ดวงตาค่อยๆเปิดรับแสงแดดอ่อนยามเย็น น้ำเสียงเบาหวิวแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ข้าขอโทษที่ต้องเป็นต้นเหตุแห่งเวรกรรมนี้ แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างเริ่มจากคำสาปที่พรานแซงทำไว้ หลวงพ่อเพียรถามด้วยความเมตตา เล่าให้ข้าฟังที ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ คำปันเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีต สมัยที่เขายังเป็นพรานหนุ่มใจดีในดงนี้ เขาและพรานแซงเคยเป็นเพื่อนรักที่ล่าสัตว์ด้วยกัน แต่วันหนึ่งคำปันจับได้พรานแซงทำผิดธรรมชาติด้วยของไสยดำ พรานแซงถูกลงโทษและถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน แต่ความแค้นและความเศร้าผสมผสานกัน ทำให้พรานแซงใช้ไสยดำอาคมลึกลับเพื่อกักคำปันไว้ในร่างเสือสมิง หวังให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไม่สิ้นสุด หลวงพ่อเพียรพูดด้วยเสียงหนักแน่น เวรกรรมเชื่อมโยงกัน แต่ด้วยเมตตาและการให้อภัยทุกอย่างยังมีทางแก้ไข คำปันและพรานแซงต่างน้ำตาซึม ทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงความผ่อนคลายของเวรกรรมที่ถ่วงใจ คืนเดือนเพ็ญสาดส่องแสงนวลตาผ่านยอดไม้สูงใหญ่ในดงเสือร้องไห้ เสียงจิ้งหรีดก้องกังวาน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ชวนให้รู้สึกเงียบสงัดและลึกลับในเวลาเดียวกัน หลวงพ่อเพียรเตรียมสถานที่ ที่ที่เคยเป็นลานพิธีเก่าของพรานแซง จุดธูปเทียนบนแท่นหินกึ่งกลางลาน ลมเย็นพัดพากลิ่นธูปและดอกไม้ป่าไปทั่วบริเวณ พรานแซงนั่งข้างหลวงพ่อ มือสั่นด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เขายื่นตะกรุดดำที่เคยใช้กักคำปันให้หลวงพ่อเพียร ข้าขอวางอาคมนี้ลงในมือของท่าน ขอให้วิญญาณของคำปันได้รับอิสรภาพที่แท้จริง หลวงพ่อเพียรรับไว้ สายตาท่านสงบเย็น ท่านเริ่มสวดมนต์บทมหาสติปัฏฐานสูตรด้วยเสียงแข็งและมั่นคง คำสวดไหลลื่นเหมือนสายน้ำที่ชำระล้างบาปกรรมและความมืดมน ขณะที่บทสวดดำเนินไป ร่างของคำปันซึ่งเคยถูกตรึงไว้ในร่างเสือสมิงเริ่มปลดปล่อยพลังเก่า เปลวไฟสีแดงในดวงตาค่อยๆรีลงเป็นประกายวาววับ ดวงตาเสือค่อยๆกลายเป็นดวงตาของชายหนุ่มผู้มีชีวิตอีกครั้ง พรานแซงน้ำตาคลอเบ้า เสียงสั่นเครือ ข้าเสียใจที่ต้องใช้วิธีอันตรายนี้ เพื่อรักษาป่าไว้ แต่ขออโหสิให้ข้าเถิด สายลมพัดแรงขึ้นเป็นจังหวะ ใบไม้ร่วงหล่นปกคลุมพื้นลานพิธี แสงเทียนกระพริบไหว และบรรยากาศรอบๆกลายเป็นสงบสุขอย่างน่าประหลาด คำปันลุกขึ้น หันไปสบตาพรานแซง ข้าให้อภัยเจ้าแล้ว ขอให้เราได้เริ่มต้นใหม่ พรานแซงพยักหน้า น้ำตาแห่งการปลดปล่อยไหลรินออกมา หลังพิธีเสร็จสิ้น ดงเสือร้องไห้เงียบสงบขึ้น ไม่มีเสียงคำรามของเสือสมิง มีแต่เสียงนกร้องและใบไม้ไหวพลิ้วตามสายลม หลวงพ่อเพียรยิ้มบางๆ รู้สึกถึงความเมตตาและความสมดุลที่กลับคืนสู่ป่าใหญ่ รุ่งเช้าในดงเสือร้องไห้ สายหมอกลอยละล่องบางเบาเหนือผืนป่า ดวงอาทิตย์ค่อยๆทะลุผ่านยอดไม้ ฉายแสงอ่อนโยนลงบนพื้นดินที่เปียกชื้น หลวงพ่อเพียรนั่งพักใต้ต้นตะเคียนใหญ่ สายตาท่านมองไปยังทิศทางที่คำปันและพรานแซงเดินจากไป ความสงบสุขที่กลับมาเยือนดงนี้ทำให้ใจท่านรู้สึกเบาสบาย คำปันกับพรานแซงเดินเคียงข้างกัน หลังพิธีปลดปล่อยที่ทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ที่เคยแตกแยกเริ่มเยียวยา และสิ่งสำคัญกว่าคือความรักผูกพันกับผืนป่าที่ทั้งสองยังคงรักษาไว้ คำปันพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอบใจหลวงพ่อที่มาช่วยเราในครั้งนี้ ข้าเองก็อยากใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อปกป้องดงนี้ พร้อมกับขออโหสิให้พรานแซงผู้เป็นเพื่อนเก่า พรานแซงพยักหน้า ข้าขอใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อชดใช้ในสิ่งที่ทำผิดพลาดมา และจะคอยดูแลป่านี้ เพื่อให้มันสงบสุขไปนานแสนนาน หลวงพ่อเพียรยิ้มอย่างเมตตา พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ดงเสือร้องไห้จะกลับมาสดใสอีกครั้ง เมื่อใจของคนในป่ากลับมาสงบสุข เราทุกคนล้วนต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปลดปล่อย ท่ามกลางแสงแดดแรกของวันใหม่ เสียงนกร้องทักทายเสียงลมพัดพลิ้วผ่านใบไม้ ดงเสือร้องไห้ได้เริ่มต้นบทใหม่ของความสงบและความหวัง หลังรุ่งอรุณแห่งความสงบผ่านไปไม่นาน ดงเสือร้องไห้ก็เกิดความวุ่นวายอีกครั้ง พรานแซงที่กลับใจ เริ่มรู้สึกถึงพลังลึกลับที่ยังหลงเหลือในป่า เสือสมิงตัวใหม่ซึ่งเป็นเงาของอดีตเวรกรรมเริ่มเคลื่อนไหว มันใหญ่โตและดุร้ายกว่าเคย และพร้อมจะทวงคืนอำนาจเหนือดงนี้ หลวงพ่อเพียรและคำปันรู้ข่าว จึงเตรียมตัวเผชิญหน้ากับภัยร้ายที่กำลังจะมา หลวงพ่อเพียรกล่าว นี่คือการทดสอบสุดท้าย เราต้องรวบรวมพลังกาย และใช้ปัญญาปล่อยใจให้สงบถึงจะปราบมันได้ กลางคืนวันนั้น เสียงคำรามของเสือสมิงดังกึกก้องทั่วดง แสงไฟจากคบเพลิงไหววูบวาบในหมู่ไม้ใหญ่ หลวงพ่อเพียรถือไม้เท้าธุดงค์ คำปันพร้อมพรานแซงถืออาวุธธรรมชาติ ศึกครั้งสุดท้ายจึงเริ่มขึ้น เสียงคำรามปะทะเสียงมนต์ สายฟ้าฟาดแสงวูบวาบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและพลังลึกลับ หลวงพ่อเพียรใช้มนต์สะกด ผสานกับพลังใจที่นิ่งสงบ ทำให้เสือสมิงเริ่มอ่อนแรงลง คำปันและพรานแซงร่วมมือกัน ใช้เชือกมัดด้วยอาคมที่หลวงพ่อสอน ในที่สุด เสือสมิงก็ตกอยู่ในบ่วง ถูกปราบด้วยพลังของความเมตตาและความสงบ หลังศึกครั้งสุดท้ายผ่านพ้นไป ดงเสือร้องไห้กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ท้องฟ้าสดใสแสงแดดอบอุ่นสาดส่องทั่วป่าใหญ่ หลวงพ่อเพียรยืนอยู่บนยอดเขาเล็กๆ มองเห็นผืนป่ากว้างไกลสุดสายตา เขายิ้มอย่างอิ่มใจในความสำเร็จของการเดินทางธุดงค์ครั้งนี้ คำปันและพรานแซงช่วยกันฟื้นฟูป่า ปลูกต้นไม้และดูแลสัตว์ป่า ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบ เคารพและรักผืนป่ามากขึ้น หลวงพ่อเพียรกล่าวกับสองหนุ่มอย่างเมตตา ธรรมชาติและจิตใจมนุษย์นั้นผูกพันกัน หากใจเราสงบป่าก็สงบ หากใจเราเมตตาป่าก็เจริญ เสียงนกร้องและลมพัดผ่านยอดไม้ กลายเป็นบทเพลงแห่งความสงบ ที่ส่งผ่านจากใจสู่ใจ ดงเสือร้องไห้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการให้อภัยตลอดไป เจริญพร